เครื่องบินจริงนะครับที่ยกมาทั้งลำเลยแล้วก็เอามาตกแต่งเพื่อที่จะเป็น landmark ให้ได้ถ่ายรูปแล้วก็ทำเป็นตลาด อาหารแล้วก็ช้อปปิ้งต่างๆนะครับ
ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ เราพาทุกท่านมาชม สถานที่ก่อสร้าง landmark แห่งใหม่ของเมืองพัทยาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะเป็นเครื่องบิน ขนาดใหญ่นะครับก็จะมาตั้งอยู่ตรง ลานที่กว้างนะครับแล้วก็จะมีการสร้างที่เป็นรูปแบบของตลาด ครับก็จะมีการ พัฒนาพื้นที่แห่งนี้เป็น landmark แห่งใหม่เป็นที่ทำเศรษฐกิจของ พัทยาอีกแห่งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือกำลังจะมีการ จัดสร้างเนาะ สร้างแล้วก็ ก็จะเป็นรูปแบบของอาหารนานาชาตินะครับตามที่ป้ายโฆษณาเดี๋ยวเราให้ดูป้ายโฆษณาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูชมพื้นที่ที่จะจัดสร้างนะครับ พื้นที่ที่จัดสร้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ ใกล้ๆอยู่ติดกับฝั่งทะเลก็ว่าได้นะครับตรงนี้ ครับด้านหลังก็จะเป็นป้ายโฆษณาที่บริเวณที่สร้าง landmark แห่งใหม่เกี่ยวกับ ค้าขายนะครับก็จะมี อาหารนานาชาตินะครับ แล้วก็มีการจองพื้นที่ก็คือจะเปิด จองพื้นที่ ให้ขายพวกช็อปต่างๆอาหารแล้วก็พวกเครื่องดื่มนะครับ ตอนนี้ก็ป้ายก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษภาษา จีนภาษาเกาหลีเนาะ แล้วก็ มีภาษา รัสเซียด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นด้านหลังที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็น ตัวเครื่องบินขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่มาตั้งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น landmark แห่งใหม่ของเมืองพัทยานะครับ ครับตรงนี้จะอยู่ตรง สาย3นะครับ สาย3ก็จะเป็น หน้าทิฟฟานี่หน้าอาคาซ่านะครับ เยื้องๆอาคาซ่านะครับจะเป็นภาพให้เห็น นี่ก็คือถนนสาย3นะครับ ถนนสาย3แล้วก็ ตรงข้ามเยื้องๆนิดนึงก็จะเป็นอาคาซ่านะครับทั้งนั้น ก็จะเป็นที่แห่งใหม่ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในการช้อปปิ้ง นะครับ เป็นลานกว้างขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีเครื่องบินลำใหญ่ ตอนนี้ก็กำลังตกแต่งนะครับ ตกแต่งแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่นะครับ เป็นเครื่องบินจริงนะครับที่ยกมาทั้งลำเลย แล้วก็เอามาตกแต่งเพื่อที่จะเป็น landmark ให้ได้ถ่ายรูป แล้วก็ทำเป็นตลาด อาหารแล้วก็ช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ว้าย <laughs> ลืมเอาขึ้นมา ครับผมถ้าตัวนี้สร้างเสร็จก็น่าจะเป็น landmark แห่งใหม่ของเมืองพัทยาได้อีก landmark หนึ่งนะครับที่กำลังก่อสร้างนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้จุดท่องเที่ยวโดยเฉพาะท่องเที่ยว ในตอนเย็นๆก็คือมีอาคาซ่านะครับหลังจากที่นักท่องเที่ยวได้ชมอาคาซ่าเสร็จน่าจะเดินช้อปปิ้งในการเลือกหาอาหารการกินแล้วก็เลือกมาเดินชมตลาดแห่งนี้ได้ ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับในความคิดเห็นเบื้องต้นผมคิดว่า เป็นจุด landmark ที่น่าท่องเที่ยวนะครับน่าติดตามแล้วก็รอดูว่าครั้งต่อไปถ้าเขาทำเสร็จแล้วก็พัฒนาไปถึงไหนเดี๋ยวเราจะติดตามแล้วก็ทำคลิปมาให้ชมอีกนะครับ แล้วก็คลิปนี้ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ
เล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ